ครับ ต่อไปผมจะแนะนำปากกาลูกลื่น ราคาไม่แพงนะครับ เป็นปากการาคาถูกนะครับ ที่ใช้ทั่วไปนะครับ ตามท้องตลาด แต่ว่าคุณภาพดี นะครับ แล้วก็ราคาไม่แพง นะครับ ปากกาลูกลื่นเนี่ย ที่ขายในเว็บผมเนี่ยเขาเรียกว่าปากกา Gold Point นะครับ ก็คือ Gold Point เนี่ยจะเป็น ยี่ห้อปากกา ลูกลื่นนะครับ อย่าง ด้ามนี้เนี่ย จะเป็นรุ่นเขาเรียกรุ่น 094 นะฮะ หัวจะเป็น 0.5 นะครับ อันนี้ก็คือ เป็นที่จับยาง นะครับ แล้วก็ถ้าเราเขียนเนี่ยน้ำหมึกจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เขียนเนี่ยน้ำหมึกจะเป็นสีน้ำเงิน นะครับ นะฮะ นะฮะ ปากกา ฮะที่ดีนะครับ สังเกตฮะหยดหมึกจะไม่ค่อยมีนะฮะ เส้นสะอาดนะฮะ เขียนลื่นจริงๆนะครับ ปากกา Gold Point นี่เป็นปากกาที่เขียนลื่น นะฮะสามารถที่จะสังเกตได้นะเนี่ยวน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 นะหยดหมึกไม่มีเลยนะแห้งทันทีเลยนะครับ ปากกา Gold Point อันนี้หัว 0.5 นะครับ อันนี้เรามาดู 0.7 ที่ขายในเว็บผมนี่ ปากกา Gold Point จะเป็นแบบกดมาเลยนะครับ นะครับ เขียนดีนะครับ เขียนลื่นดีนะครับ ครับ ปากกา Gold Point อย่างในภาพนี่จะเป็นรุ่น 0.75 นะครับ Gold Point นี่คือหัว 0.7 รุ่นนี้เป็นรุ่น 0.7 มีด้ามจับยางเหมือนกันนะฮะ ออกแบบสวยงามนะครับ ออกแบบคล้ายๆกับสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ปากกา Gold Point เนี่ยมันจะดีกว่าปากกาลูกลื่นทั่วไปเนี่ย ตรงที่เรื่องของความจุหมึกนะครับ เรามาดูกันว่าหมายความว่าไงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ คือถ้าสมมติถ้าเราแกะตัวปากกาออกมาเนี่ย สังเกตนะฮะ ไส้เนี่ยจะยาวเห็นไหมฮะ ไส้เนี่ยที่มันยาวได้เพราะว่ามันใส่เข้าไปในรูนี้นะครับ ฮะ ใส่เข้าไป เราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเราค่อยใส่เข้าไปอีกทีหนึ่ง คือไส้เนี่ยมันมีความยาวนะครับไส้ยาวหมายถึงอะไรก็คือเราจะใช้ได้นานขึ้นนะครับในกรณีที่เราปากกาไม่หายซะก่อนนะครับเราสามารถที่จะใช้ได้นานขึ้นอย่างอันนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ถ้าเรา มาแกะมาไส้ฮะไส้ยาว ไส้ยาวคือน้ำหมึกมันจุได้เยอะนะฮะ เห็นทางผู้ผลิตว่าเขียนได้ถ้าเป็น 0.5 เนี่ย ก็จะเขียนได้ประมาณ 0.5 เนี่ยนะฮะเขียนได้ประมาณ 1,700 เมตรนะครับส่วน 0.7 เนี่ยอาจจะเขียนได้ประมาณ 1,500 เมตรนะฮะมากกว่าปากกากดทั่วไปนะครับปากกากดทั่วไปเนี่ย ถ้าเขียนทุกวันเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งก็หมดนะฮะแต่ถ้าเป็นของ Gold Point เนี่ย น่าจะประมาณ 2 เดือนนะครับเกือบอีกเท่าหนึ่งเลยถ้าเขียนทุกวันนะฮะถ้าไม่หายซะก่อน นะฮะเป็นปากกาที่ออกแบบดีนะฮะสวยรูปทรงสวยงาม นะครับ สีสันก็ค่อนข้างเยอะนะครับมีหลายสียังไงก็ลอง สอบถามดูในเว็บนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับ